นะมึงบอกมึงก่อน ไงล่ะกูบอกแล้ว
ได้หนู
อย่างนี้เมียกัดกินฟันนะเว้ย อะไรนะ กัดกินฟันเลย
พลาดไปเดียวก็ไม่ได้อะ
หนูผิดแพ้อย่างเดียวนะหนูจัดไป
หรือว่าอนาคตจะมีเมีย
หนีจบแล้ว
ตอบตีไม่ติดลูกนี้ครับสะกิดไปหน่อยนึงครับ
เดี๋ยว
บอลจะเปิดมาลูกนี้ครับ
ตีไปตี ตีสามไปปกติตีทุกใบเลยตีแบบ
บอลเปิดมุมขึ้นไปโอ้โหบอลเปิดมาดีครับ ลูกนี้บอลเปิดมาสวยเลยแล้วครับลูกนี้โบ๊ทต้องตีเปลี่ยนแล้วครับลูกข้างเป้าครับ
สามาแล้ว
พี่ เดี๋ยวบ้านแล้วสิ
โอ้โบ๊ทไม่ลงดินครับลูกนี้ข้างเป้าคัดเพียวๆครับ
5 เดือนนะ
ล่วงหน้าเลยเหรอ
ตรงนี้ยังไงบอลเปิดไปโอ้โหเปลี่ยนสวยเลยครับ
โอ้10เท่าไหร่นี่10 ศูนย์เหรอ
โบ๊ท เมย่ากม4จะตีเปลี่ยน แล้วก็ตรงนั้นแหละครับโอ้โหลงซอกคอครับลูกนี้สวยครับ
ป้าอะไรออกซ้าย
อ๋อเหรอ
ตรงนั้นมันก็ต้องหมุน
โอนเปลี่ยนแล้วน่ะ
อ๋อโดนตรงซอกคอ
ตกสไลด์กินซ้ายไปนิดเดียว
ภาค อ๋อขอโทษครับภาคผิดครับโอ้โห ลูกนี้บอลจะเปิดมาอีกลูกหนึ่งครับ
เดี๋ยวมึงยืนขาตรงนี้ มันก็
บอลเปิดเข้าไปแล้วยังไงครับโอ้โหเปลี่ยนอีกแล้วครับ น้ำหนักดีมากครับ หัวเป่าไว้เลยนะครับลูกนี้ให้คัดอีกทีครับ
มันไม่กัดมือเหรอ ไม่โอเคเขาลูกครับเขาลูก
โอ้ยลูกนี้คัดครับ
พูดไปหมาเมียดิ เมียมันกัดอยู่แล้ว ไม่ใช่
ลูกนี้มันตีเทิร์นไปนะครับกดไม่ลงครับเพราะว่ามันลูกมันเหนือเป้าครับใจต้องตีเบิร์ดให้มันออกไปเลยครับ แต่หินมันฟูครับมันไม่ไปครับ ลูกนี้พี่หนุ่มรับเขาทำไงครับ
หัวส้มเขาเลี้ยงหมา
แล้วพี่หนุ่มรับเขาลากเป้ามาหาฝั่งนี้แล้วครับ โอ้โหฉีกมาให้ใกล้กว่าเดิมหน่อยนะครับ
พี่ยินไปไหน
มึงแทงสองเข็มเนี่ยกู24 เข็มนี่
นั่งนี่ไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วครับลูกนี้ครับพี่หนุ่มลาดประเขายังไง
นั่งดิ
เคาะขึ้นไปเปลี่ยนลูกเดียวครับ พี่หนุ่มลาดประเขามีอีกลูกหนึ่งครับ
5วันเข็ม15วันเข็ม
นะ
หมากัดเนี่ย
ตกลงพี่จะกินอะไร
ผมก็โดนมาแล้วเหรอ
พี่หนุ่มลาดประเขาไม่ปล่อยโอกาสให้ลอยนวลครับตีรับหนึ่งไปแล้วนะครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับสำหรับคนนี้นะครับมวยเก่าเนี่ยครับ
ยืนไม่อยู่เหรอครับเนี่ย
พี่หนุ่มลาดประเขานี่ถือว่าเป็นคมจัดเลยนะครับ
ยืนไม่ตรง
เล็บกันเล็บ อ่า ก่อนจะกลับบ้านจ่ายตังค์ก่อน
วันทำงานเนี่ย
พี่หนุ่มลาดประเขาปล่อยอุ้ยลูกนี้โหบอกหลุดเขาว่านะแต่จริงๆแล้ววางแผนให้อยู่เหนือแก่นไว้แหละครับ ตอนนี้สกอร์เกือบแล้วนะ 11-1แล้วนะครับ
พี่หนุ่มเอารีโมทมาให้น้องเลยพอแล้ว
โอ้โหแก่นออกครับ
มันโมโหไงล่ะ
ต้องบอกเอาก่อนนะอะไรอะไรหนึ่งนะเอาก่อนวะ
พี่หนุ่มเอารีโมทมาให้น้องเลย
<laughs> พี่หนุ่มบอกผิดแผนเลยก็บอกว่าโอ้โหร้ายจริงๆเนี่ย
อารมณ์ร้ายว่ะ
หย่อนไปแล้วอ่ะ เรามาหาเราตัวอยู่
ทำไมดูไม่เหมือนกัน
ผมไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่ออกจากคุมแล้วพรุ่งนี้กาแฟไม่มา
พี่หนุ่มเอารีโมทมาให้น้องเลย
โจบอกแต่ออกจากคุมแล้วแต่กาแฟไม่มา จันกาแฟไม่ถึงตาย
ลูกนี้ท็อปตัดสินใจตีตัดติดไปแล้วครับ
โอ้ย
บ้าไปแล้ว ตั้งนานแล้วไม่น่าเชื่อ
อยากดูมวยคู่นี้อยากดูช้าๆเนาะ
ลูกนี้โบ๊ท จะต้อง ทำยังไง เปิดออกลูกตีครับแก่นขึ้นไปนู่นแล้วครับเอาแล้วครับขยายผลแล้วครับ บีบให้พี่หนุ่มรับเขาต้องมาเข้าลูกนี้ครับ พี่หนุ่มแล้วเขาก็เปิดดีจริงๆครับ ท็อปก็ตีไม่พลาดนะครับ เอาละครับท็อปได้โอกาสอีกแล้วนะครับ
พี่หนุ่มทำอะไรเนี่ย
ตอบตีตัดติดไปแล้วครับ
ให้เขา12-0ก่อนแล้วมึงค่อยเล่นดีๆ
มีก่อน
12-0ก่อนค่อยเล่นดีๆ
นี่สอนอเนี่ยระดับสนุก
โอ้อ๋อ พี่โบบอกกองเชียร์แบบเต็มที่ครับ โบ๊ทเปิดมุมมาสวยครับเปลี่ยนด้วยแล้วครับ ทีนี้เป็นโอกาสของทางน้องบอลจะต้องตีรับตลอดแหละครับตีรับ3รับ4ไม่แน่ใจแล้วก็ตีเท่าไหร่ตีรับ2นะครับ
2-1เว้ย
แล้วก็เปลี่ยนไปก่อนแล้วครับ
แล้วพอแล้ว
บอลนี่เว้ย
เป็นโอกาสทำแต้มของฝั่งทีมชูบางใหญ่บ้างแล้วนะครับ ลูกนี้โบ๊ทจะไปวางไว้ตรงไหนนะครับ
เกมหนึ่ง ยกมือบายบาย
โบ๊ทปล่อยมุมขึ้นไปแล้วก็ตัดอยู่ครับ
ลวด
ตัดหรือเปลี่ยนไม่รู้แล้วครับ
ล้อไปเหี้ยเดี๋ยวลากแกะไอ้ตัดตีลูกมาบนไปเลย
ลูกนี้บอลจะเก็บแต้มเพิ่มนะครับดูลูกนี้ครับ
ลากไปเลี้ยสอง
บอลเปิดเอาแล้วครับ
เลี้ยสองไหม
ลูกนี้ตีรับสองครับ
ร้อยเดียว
เกมทีมมันก็ตึงๆหน่อยนะครับ บอลเปิดขึ้นไปแล้วก็ลูกนี้โดนนะครับโอ้โห
มั่นใจดิ มั่นใจดิ มั่นใจเขาตีดิ มั่นใจดิ
<laughs> ตีให้อย่างเดียว
มึงให้เขาตีแต่แรกมั่นใจมันพร้อมตี เออ
เอาละครับ พี่โบก็นั่งเฝ้านะครับ
หาย
เอาละครับยามเย็นครับยามเย็นครับ แก่นมันก็มาอยู่ทางนี้แล้วนะครับ
หน้า
โอ้โห บอลเปิดมาอย่างนี้นะครับแก่นจะเหลือไหมนะครับเนี่ย
เออปาดหน้าเด็กเลยปาดหน้าเด็กเลย
ลูกนี้ไปเป้าเปลี่ยนทิศ นะ ตีเป้าเปลี่ยนทิศอ่ะ เป้าขยับไปทางนู้นเปลี่ยน
โอ้โห
ยักกางเกงขาด
ยอดเยี่ยม
โหดูดิตีมาเป้าเก่งขาดเลยดูล่ะ
เลยอ่ะ โบ๊ทรับผิดชอบเลยนะ
โอ้โหดู บอลบอกอะไรวะ
รับผิดชอบเลยนะขาดเลย
คนถ่ายทอดสดหลุดซะแล้ว
ผมเรียกคอมแก่นแล้ว
บอกแล้วไงฝั่งโน้นโยนตรงกลางโยนทับเชือก
ไม่ไม่เปลี่ยน เนี่ย
โยนได้ล่อซื้อกันเลย
โดนแล้ว
ตกก็
ด้วยอ้าว
ถามว่าล็อกอยู่หรือเปล่า
ด้วยยินดีด้วย
เขาเตะเขาเก่าแล้วตี
ลูกจอดยังคาตาอยู่เลย
ไม่ใจเราไม่ตี เขาต้องตีไล่อยู่แล้วล่ะ
ลูกจอดยังคาตาอยู่เลย
ไหลไปตามธรรมชาติ
แจ๋วแจ๋ว บอลเปิดไปในระยะ9 เมตรหรือ10 เมตรครับโอ้โห
แค่นะ
ซื้อลูกอ่ะ ซื้ออ่ะ
พี่หนุ่มอย่ายอมเรากดรีโมทเดี๋ยวผมกดให้
โอเวเจเล็ก
กี่พัน
ไม่โอ้เข้าโหพี่หนุ่มตามรอยครับ
เฮ้ยมือเวลานั่นน่ะมึง
แสบมาก
โดนใส่มือเจ็บสุดด้วยเลยเดี๋ยวพี่หนุ่มจะจำพี่หนุ่มจะจำแม่น
พี่ไม่รู้หรอกว่า ใครก็บอกแพ้ลาวไปก่อน ก็เลยนึกว่าตกรอบไปแล้วที่ไหนได้เบนโทรมา
เออ
โอ้โหตอบกดลูกนี้ขาดที่เลยครับ
อ่ะ
แล้วก็มากินทีละหลังเลยอ่ะ
เขาฆ่าเราก็ต้องพาด้วยวะใจช้าน้อง
มันโทรมาแบ่งเบียร์เรามัวแต่เล่น อดแดกมา ได้อดแดกมัวแต่เล่น ลูกนี้ครับ
เชียร์ต๊อบเชียร์
โบ๊ทลูกนี้ลั่นออกไป2ใบเลยครับขยายโซนให้พี่หนุ่มแล้วมาเขาต้องเข้าไปปิดแทนแล้วครับ
โอ้บอส
ตายเรียบร้อย
อ๋อเปลี่ยนห่างๆครับ
เฮ้ย
โอ้โหลูกนี้
ตอนหนึ่งไม่ ดีนะพี่หนุ่ม
ร้ายกาจจริงๆนะครับ
แล้วจานหนุ่มนี่แม่โอ้โห
เกือบหลุด
บ้าไปแล้ว
เปิดให้บอลเข้าก่อนเลยครับ
โรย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 
บอลเปิดขึ้นไปลูกนี้ โอ้โหสวยงามครับ
อ๋อลูก
ตีหรอกเขาไม่ตีหรอก
ก็ลูกในสนามไง เจ้าก็เรียกตัวก็เขาเล่นลูกสุดท้าย
ใช่คือว่าถ้าเราอยู่สามใบ สามใบก็ใบ200
วันนี้ ครับพี่หนุ่มลาดเขาก็เปิดมุมออกมาทางซ้ายเลยครับ
คือมันไม่มีคนเป็นเจ้าอะ เข้าก็ได้ตีก็ได้
ครับมีครับแกครับมีครับแกไป
ถ้ามีคนเป็นเจ้าก็โยนไป
โอ้โหท็อปตีติดไปแล้ว
แค่นั้นแหละ
มึงตีก็ได้เข้าก็ได้แต่เอา
ครับ เปิดโอกาสให้ ทางนี้มีโอกาสได้แต้มสูงแล้วนะครับตอนนี้ตีรับสองตลอดนะครับโบ๊ทเหลือใบเดียวนะครับ
ไม่มีคู่ แต่เขาก็ มันจะลิ้นมันไงแต่หมายถึงว่า ลูกหนึ่งลูกสองกินอย่างเงี้ย
อ๋อลูกหนึ่งลูกหนึ่งกินหนึ่ง
หนึ่งกินหนึ่งหนึ่งสองสองกินสาม
โบ๊ทเข้าเปลี่ยนอีกแล้วครับ
เออประมาณนั้นน่ะ เข้าใจปะ
คู่ใครคู่เราได้แต้มได้200
มันไม่มีคู่ต่างคนต่างเล่นเลย
อันนี้มันเล่น
ตาลูกที่หนึ่ง
โอ้โหลูกนี้โบ
เข้า
ท็อปเก็บ2คะแนนแล้วน้องจะเข้า เก็บ3คะแนนครับ แต้มที่3นะครับ
ลูกเราเป็นเป้าไม่ต้องไปสนใจแค่นั้นไม่ต้องทำแก่น
เจ้าเลยตีใบ
เอาลูกเราเป็นแก่นก่อนแล้ว
จะเก็บ3คะแนนได้หรือไม่นะครับดูลูกนี้ครับ
อืมจะอธิบายไงคือ
แค่นั้นเยี่ยม
3 คะแนนครับ
แต้มด้วยแต้มด้วย
นี่มึงอ่ะเล่นสามลูกมึงบอกว่าสามลูกขึ้นเสร็จ หนึ่งสองสามก็
ตามมาแล้วนะครับ
มา
ก็เหมือนเขาวิ่งอ่ะ
6-11
ไม่ต้องใกล้กูมาก
<laughs> พี่บอกว่ามันต้องใกล้กูมากเขาบอกว่า
พี่นุ่ม พี่นุ่ม รีโมทหมดผ่านนี่
กดมากอะ ทานหมดแล้ว
เออ
ตอนนี้คนกดรีโมทไม่รู้จะกดไปไหนดีอ่ะ
นี่กลับมาคนนี้
มาพวกเขานะ
บอกว่าล็อกอยู่หรือเปล่าอ่ะแค่นั้นเนี่ย
โอ้ย พอแล้วหนู ได้
ดูดิแม่งตกดินเฉยเลยเมื่อกี้
ถูกแล้วถูกแล้วดีแล้ว
ลูกนี้ครับ ทีมชูบางใหญ่เปิดมาโซนห่างๆนะครับเพื่อให้ เป็นเกมหลอกล่อให้กับทีม เมย่ากม4เข้ามาเปลี่ยนเลยครับแล้วก็จะไล่ตีนะครับ ตรงนี้พี่หนุ่มรับเขาก็ตามแผนนะครับเข้ามาให้เขาตีเลยครับ
นี่ฐานรีโมทหมดนี่ไง
แล้วครับลูกนี้ก็ท็อปชูบางใหญ่จะเข้าไปตีลูกนี้ตีเปลี่ยนครับ ต
สองี
เอ๊
ติดแล้วครับ
เคลียร์
รีไวหนึ่งครับออกไปหนึ่งดำออกครับ
นี่ก็มีตามสเต็ปนะครับเข้าครบตีครบก็จะได้เสียกันอยู่แต้มเดียวหรือเปล่านะครับดูลูกนี้ครับ เอาแล้วครับวางแผนกว่านะครับ พี่หนุ่มวางแผนครับลูกนี้ครับ
จำได้จำเนี่ย
หนุ่มลาดประเขายังไม่
บนยังไง
เปลี่ยนนะครับ
มันฟุกไงมันสกรูไง
อาสายชน
เข้ามาเข็นได้ครับลูกนี้โอ้โห เข้าทีหลังก็เข็นเข้ามา2ได้เหมือนเดิมนะครับ
พี่หนุ่ม อย่าทำบ่อยนะ อย่าทำบ่อยนะลูกเนี้ย
ลูกนี้เข็นเข้ามาได้2คะแนนได้ครับลูกนี้ทำให้น้องบอลชูบางใหญ่ต้องเข้ามา
วันนั้นไปเล่นที่โรเซีย
ตัดลูกนี้ก่อนเลยครับ
ได้มา60,000
จับล็อกอย่างเดียวนั่งเฉย
โอ้โห
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนแล้วพอแล้วไอ้มึงถอยไป
ใช่จับ
มึงถอยไป
ได้มา60,000พี่หนุ่มพี่เน่งเกียร์นี้
เหี้ยจังหวะนี้เป้าขึ้นนะ
เหงื่อไม่ออกแล้วบอกได้ตังค์
อยู่มึงก็ไปโยน แม่งดันฟ้ามันลงนิดเดียวจัดนี่ พี่แม่งก็เป็นห่วงมึงเลย
เยี่ยมเนาะ
โบตีติดไปครับ
หาเก้าอี้มา
สองสองสองอยู่
งั้นหมดแล้วเหรอ
นี่นั่ง
ก็คิดว่านั่งวินแชร์ขายลอตเตอรี่ไปแล้วผมว่า
โลกกู
ทำงานช่างอยู่ดีๆ
จับนอกอ่ะ ผมเอาเบียร์ ไอ้ที่เขา เรียกว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ยอมขึ้นเอบวก
ที่เขาคน
สวย
เปลี่ยนครับโอ้โห
ใหญ่ๆอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะที่เขาคนปูนอ่ะ
มารู้เลย
กระบะปูนนะครับ
เหนื่อยหน่อยนะ
กระบะปูนสีดำอ่ะ นั่นแหละ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบหรอก
ใส่เลยหันเลยใช่ไหมครับ
เบียร์สองลังซัด
ก็ เสียเปรียบลูกใบเดียว
ไล่มือเกาะหมดแล้ว
รอบเหลือ 2-2-1ครับ
เข้าครับเข้า
เดี๋ยวนี้ พี่แกอยู่
ออกลูกเท่าๆกันครับ
แต่แล้วมั้ง
ลูกนี้ตีก่อนครับ โบ๊ทตีตัดไปติดครับ3คะแนนเลยครับ พี่หนุ่มเอาลูกนี้ออกหน่อย ลูกเนี้ย
ลูกซ้ายหรือขวา
ลูกขวา
ถูก นี่
ตอนนี้3คะแนนอยู่นะครับในโซนนะครับ ท็อปเหลือ2ใบนะครับโบ๊ทเหลือใบเดียวนะครับ มาดูกันว่าเขาจะแก้เผ็ดกันยังไงนะลูกนี้ครับท็อปจะเปิดลูกนี้เข้ามา
อ้าว
จากแพ้ห้า
ตั้ง
เกมดิโอเคขอบคุณครับ
อ่ะเกมแล้วครับโอเคครับ ยินดีกับผู้ชนะครับวันนี้เป็นทีมเมย่ากบ4นะครับทีมที่1นะครับ ก็โอเคครับเล่นสมศักดิ์ศรีครับเขาเข้าไปปล้น ทีมชูบางใหญ่มาได้ถึง2ทีมเลยนะครับวันนี้นะครับ
รับรางวัลเลยครับ
ก็เดี๋ยววันไหนมีไลฟ์ดีๆก็จะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
มา
ไอ้น้อง
ไลฟ์ให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ต๊อบบอกว่าทำไมฉันไม่ตีเป้าวะ
เออ
ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดวิดีโอมาเป็นช็อตสวยๆดูนะครับ
ผมยังเครียดตั้งแต่ผมรู้เลยแล้วผมเข้า
โอเคน้องยินดีด้วย
โอ้คนดูเป็นพัน